เฮ้ยดีมากเลยอ่ะ
หมดจริง
อร่อยมากเลยอ่ะ
FlexDelivery. Fin from home.
สวัสดีค่ะ FJ เซนเองนะคะ วันนี้เนี่ยจะบอกว่าเซนโชคดีที่สุดใน Flex 104.5 เลยค่ะ เพราะว่าจะมาเป็นตัวแทนนะคะ ที่เซนเลือกตัวเองเพื่อที่จะเสนอตัวเองนะคะ มาชิมไอศครีมที่เขาบอกว่าพรีเมียมมากๆ สายไอติมนะพลาดไม่ได้จริงๆค่ะ เขาบอกว่าเป็นเจลาโต้แล้วก็เห็นว่าร้านนี้เนี่ยเขามีหลายรสมากๆเลยนะคะ แบบเกือบ100รสเลยก็ว่าได้เป็นแบรนด์ที่ดังมากๆนะ แล้วก็บางทีก็อาจจะต้องรอหน่อย เพราะว่าออเดอร์เขาเยอะ ลูกค้าที่แบบได้ชิมแล้วเซนเชื่อว่าน่าจะเป็นลูกค้าประจำได้ไม่ยากเลย วันนี้ก็เลยน่าจะทำให้หลายๆคนได้รู้จักกับไอศครีมยี่ห้อนี้กันมากยิ่งก็คือ MOLTO Premium Gelato นั่นเองค่ะ ก็เป็นไอศครีมระดับพรีเมียมสัญชาติไทยนะคะ แล้วเขาก็รังสรรค์วัตถุดิบมาจากทั่วทุกมุมโลกเลยค่ะ รู้เลยว่าเป็นไอศครีมแบบคุณภาพนะคะ แล้วรสชาติของเขาก็จะมีความหลากหลายแบบวาไรตี้สุดๆ แล้วก็จะทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่จำเจค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นรสชาติที่ถูกปากคนไทยนะ เน้นเรื่องที่ไม่หวานจนเกินไป แล้วก็กินได้เรื่อยๆ รู้สึกว่ากินแล้วไม่เลี่ยนนะคะ และแต่ละเดือนเนี่ยเขาก็จะมีเมนูใหม่ๆ มีรสชาติใหม่ๆ ที่ไม่เหมือนที่อื่นจริงๆอ่ะ บางรสนี่คือแบบคิดไม่ถึงว่ามันเอามาทำเป็นไอศครีมเป็นเจลาโต้ได้ด้วย พูดขนาดนี้แล้วนะคะ เอามาให้เซนกินเลยดีกว่าไหมคะ จะรออะไรคะ
ถ้ากินธรรมดาไม่ได้ระดับเซนเนี่ยโปรของกินอะ
เซนกินไม่ธรรมดาก็ได้เซนกินหมดเลยทีเดียว
<laughs> เราจะให้หลับตาแล้วลองชิมชิมแล้วทายว่ารสที่เราให้ทานเนี่ยเป็นรสอะไร
มันต้องไม่ธรรมดาขนาดนี้เลยใช่ไหมคะ แต่ได้ค่ะเซนยอมเพื่อ MOLTO Premium Gelato นะคะ ปิดตาก่อน
คัดก่อน
โอเค
พร้อมนะ
รสแรก แล้วเซนจะทายถูกได้ไงว่ามันเป็นรสอะไรอ่ะ ก็กล้องอยู่ไหน นี่ <laughs> ก็เราก็จะมีความลุ้นนิดนึงนะคะ ว่ารสที่เราได้เนี่ยจะเป็นรสอะไรนะคะ จะมีความเซอร์ไพรส์นิดนึง และอันนี้ก็จะเป็นรสแรกที่เซนจะได้ลองชิมใช่ไหมคะ โอเค เริ่มจากใช้การดมก่อน เฮ้ย เซนว่าเซนรู้ เซนรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่ให้ความสดชื่น เฮ้ยหอมมากเลยอะแล้วก็เป็นผลไม้โปรดของเซนด้วย ช่วงนี้เขาฮิตมาก ผลไม้แบบเนี้ยเป็นสีเหลืองๆอร่อยมากเลยอะเซนชอบตรงที่แบบมันเนื้อด้วยอะ ทำให้เซนมั่นใจว่าเซนจะตอบถูกอะส่วนใหญ่เขาจะชอบทานหลังจากพวกโอมากาเสะอะไรเงี้ยใช่
ตอบเลยไหมล่ะก็คือรู้ตั้งแต่แรกแล้วนะแต่ก็กินไม่หยุด
ตอบเลยแล้วกัน อันนี้คือไอศครีมยูสุนั่นเอง เย้ <laughs> ถูกด้วยเห็นไหมโทกุชิมะ Refreshing Yuzu นะคะแล้วรสชาติคือมันแบบหวานอมเปรี้ยวแบบกำลังดีลงตัวมากค่ะทุกคน คนที่ติดกับการกินไอศครีมหรือว่าเจลาโต้ต้องเป็นแบบนมต้องเป็น creamy อ่ะ คือให้ลองมาชิมอะไรแบบนี้น่าจะกลายเป็นคนที่ชอบแบบนี้ได้ง่ายๆเลยนะ เหมือนเป็นเครื่องดื่มก็ได้อะถ้าปล่อยให้มันแบบ melt แบบนิดนึงอะก็ยังทานได้แบบโอเคมากเลย ก็อย่างที่บอกค่ะว่ามันจะมีเนื้อด้วยเป็นเปลือกอะไม่ได้ขมไม่ได้อะไรเลยนะเฮ้ยดีมาก เลยอะ แล้วนี่นะคะจะบอกว่ายูสุเนี่ยเป็นรสแบบ top one เลยนะ signature ของทางร้านนะคะ ซึ่งก็หมายความว่าใครที่มีโอกาสได้สั่งเนี่ยก็ต้องสั่งรสนี้ ดูไว้เลยนะ โลโก้นี้อะถ้าเกิดไปบ้านเพื่อนแล้วแบบเห็นไอติมแบบนี้อยู่ในตู้เย็นของบ้านเพื่อนอะก็หยิบมากินได้เลยโอเคปะ
หมดจริง
อร่อยมากเลยอะหลังจากที่เราแบบ ได้ความสดชื่นไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองลุ้นกันต่อว่าไอศครีม MOLTO Premium Gelato รสต่อไปที่เซนจะได้ชิมคืออะไร เริ่มจากการดมก่อนนะทุกคน อันนี้ต้องเป็นไอศครีมแบบเป็นนมแล้วแหละ มีความชีสเค้กอะชีสเค้กแล้วก็มีสตรอเบอรี่ด้วย
ใหญ่ๆใหญ่
เนื้ อมันนุ่มอะเฮ้ย มันมีอย่างอื่นด้วยอะไปค่ะ คือมันมี crumble ทุกคำเลยอะตักไปแล้วคือแบบได้ครบทุกอย่างอะเซนตอบว่าสตรอเบอรี่ชีสเค้ก
อ่ะเปิด
ถูกด้วยอะ New York Times Square ค่ะ นี่ ก็คือสตรอเบอรี่ชีสเค้กนะคะ แต่ว่าชื่อของ MOLTO เนี่ยเขาจะตั้งออกมาให้มันแบบดูมีอะไรมีกิมมิกเนาะ ขอเปิดดูข้างในอันนี้หน่อยนะ หุย เฮ้ย คือเนี่ย ถึงว่าทำไม crumble เยอะมาก เพราะว่าเขาให้แบบไม่อั้นเลยอะแล้วก็ข้างในจะมีแบบสตรอเบอรี่เป็นซอสสตรอเบอรี่แบบว่าจริงจังมากนะคะ เซนกินเซนตักแต่ละคำอะมันมีทั้งความแบบเป็นครีมชีสที่พอดีเข้ากันกับสตรอเบอรี่ซอสที่เขาให้มา โดยที่เราแบบสามารถตักตรงไหนก็ได้ไม่ต้องแย่งกับคนที่บ้านว่าแบบเฮ้ยฉันต้องเป็นคนเปิดแล้วฉันจะต้องควักหาตรงที่มันแบบมีเนื้อเยอะที่สุดอะไรเงี้ยถ้าอยากอร่อยแบบเซนแล้วแบบรู้สึกโชคดีด้วย ก็แค่เล่น FlexDelivery Fin from Home นะคะ ก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้ค่ะ ผ่านทางแอปพลิเคชัน FlexConnect นะคะ แล้วก็ไปลุ้นกันดูว่าจะได้รสอะไรนะ ไปดูไปส่องก่อนก็ได้ผ่านทางโซเชียลมีเดียของ MOLTO นะคะ ก็อย่าง Instagram เนี่ยเขาจะมีแบบรูปที่ทำให้เราอาจจะอดใจไม่ไหวอาจจะต้องสั่งมากินก่อนนะ แต่เซนเชื่อว่าไม่ว่าจะได้รสอะไรเนี่ย อร่อยทุกรสแน่นอน นี่นะคะ ก็เลยอยากจะมาบอกทุกคนเลยนะว่าช่วงที่ work from home กันนะคะ อยู่บ้านกันเยอะมากๆ วันไหนไม่ได้ทำงานเราก็อยู่บ้านอยู่ดี แล้วบางทีเนี่ยเราก็รู้สึกว่าแบบบรรยากาศมันไม่สนุกที่บ้าน อันเนี้ยจะมาเพิ่มความสนุกให้กับทุกๆวันของทุกคนเลยค่ะ บางทีทำงานไปแล้วแบบเราไม่ได้หิวแบบเป็นมื้ออาหารหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าถ้ามี MOLTO Premium Gelato อยู่ในตู้เย็นนะ แล้วก็บางทีแบบสนุกใช่ไหมเลือกเอาไว้สัก 3-4 รสอย่างเงี้ย หรือว่าถ้าเป็นผู้โชคดีเนี่ยเราเลือกให้เลยไม่ต้องแบบมาคิดมาตัดสินใจว่าเอารสอะไรดีเงี้ย เริ่มต้นจากกิจกรรม FlexDelivery Fin from Home กันก่อนค่ะ ก็จะได้ไอศครีมแบบพรีเมียมแบบนี้ไปอยู่ที่บ้านกับทุกคนเลยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันเยอะๆค่ะ จะได้ไปชิมกันแล้วก็ติดใจเหมือนเซนวันนี้นะคะ
Flex Delivery. Fin from Home.